ส่วนเรื่องของการแสดงความรักก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำ
นะ
นะใครรักใครก็แสดงออกให้เขารู้
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็ควรจะแสดงความรักกันในทุกวี่ทุกวัน
ถูกโดยเฉพาะไอ้เต้า
ไอ้เต้าคืออะไร
เต้าก็เป็นศัพท์วัยรุ่น
อ๋อ
ที่เอาไว้เรียกคือจริงๆมันเพี้ยนมาจากคำว่าเจ้าใช่ไหม
เออ
เจ้าแต่ได้เป็นเต้าไอ้เต้านู่นเต้านี่ไอ้เต้าแมวไอ้เต้าอ้วนก็ว่ากันไปนี่เป็นไอ้เต้าที่เป็นคนมีความรัก
อ๋อ ครับ
เวลาอยากจะบอกรักคนที่รักเนี่ยเขาจะมีการอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคุณผู้ชมถ้าหากว่าผิดจังหวะผิดเวลาขึ้นมามันอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม ก็สดชื่นดีนะ
ชุ่มฉ่ำเลยที
ค่ะ
เออวัด
เดียว
อุ้ย
อุ้ย
อร่อยล่ะ
เต็มเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหกะว่าจะได้จุ๊บได้หอมสักฟอดแต่กลับได้น้ำมาสาดเต็มๆเลยค่ะ
เนอะ เออ
สดชื่น
เป็นผลตอบแทนของคนอยากแสดงความรักจริงๆนะไอ้เต้าคลั่งรักก็ต้องโดนแบบนี้ละค่ะ
นี่ไง นั่นไง
นะก็ไม่แปลกหรอกถ้าคนที่เป็นแฟนกันคนที่เป็นคู่รักกันจะแสดงความรักที่มีต่อกันแต่เตือนไว้ก่อนไงว่าให้มันถูกที่ถูกเวลาอย่างกรณีนี้
อืม ครับ
เธอคนนี้กำลังทานข้าวกำลังดื่มน้ำนะหันไปเจอแฟนกำลังจะมาจูจุ๊บแบบนี้ตกใจสิคะ
เออ นั่นน่ะดิ
พุ่งสิคะสิ่งที่อยู่ในปากก็เลยชุ่มฉ่ำออกมาแบบนี้เลยทีเดียว
โอ
ดี้ที่เป็นน้ำเปล่านะ
โอ้
เออ
ถ้าเป็นน้ำซุปแกงส้ม
นี่นะคะน่าจะแสบอยู่
ต้มยำ แซ่บเลยทีเดียวอ่ะเตือนกันไปแล้วคุณผู้ชมเรื่องการแสดงความรักเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า
เออ เวลาไป
ดูสถานที่เวลาด้วย
ทาน ข้าวใช่ไหม
ถูกค่ะ
เออก็เวลาคุณผู้ชายอยากจะบอกรักคุณผู้หญิงหรืออยากจะแบบว่า
ทำไงคะ
ทำยังไงทำยังไง
นี่ก็เผื่อเขาแบบว่าไม่ชอบทานกระเทียมเขี่ยกระทงเขี่ยกระเทียมทิ้งบอกเอ้าเธอไม่ชอบกระเทียมเหรอ
แล้ว
ทำไม
งั้นเราขอหอมได้ป่ะเอ
เอ้ ยคุณทำงี้เหรอ
อไม่ทำ
ทำไมรู้อ่ะ
กลัวโดนตบ
อาจจะไม่ได้หอมอาจจะได้อย่างอื่น
นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดว่าทานข้าวแบบนี้อยากแสดงความรักยังไงเนี่ยตักให้ก็ได้นะ
ค่ะ อ๋อเออบางคนบอกว่ายังไงดีไม่หอมไม่กระเทียมเอาพริกไปเลย
<laughs> มันจะเผ็ด
แสบร้อนเลยทีเดียว
อ๋อ เป็นคนแซ่บๆค่ะ
เอาละ เรื่องของความคลั่งรักผ่านไป